โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีนักเรียนทั้งหมด สี่พันสิบหก คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนชาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน นักเรียนหญิง สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด คน เป็นนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สองพันหนึ่งร้อยสาม คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สองร้อยสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารโรงเรียนของนายพูนศักดิ์จิตสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางวิไลพรคำพิลปาวงศ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายชาญเจริญซื่อชวกรกุล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารอำนวยการและงบประมาณ นายประกรณ์ผันผาย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน และนายทรงพลเฟื่องฟู รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตของโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย มีดังนี้ โรงเรียนได้สร้างความตระหนักและความรู้ความเข้าใจให้กับครูและบุคลากรทุกฝ่าย ให้เห็นความสำคัญและดำเนินงานเพศวิถีศึกษาอย่างเป็นระบบต่อเนื่องและยั่งยืน โดยการแจ้งในที่ประชุมประจำเดือนของครู และให้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน รวมทั้งได้มีการจัดสรรงบประมาณในการดำเนินงานเพื่อให้ครูและนักเรียนมีความตระหนักในบทบาทของตนเอง มีการมอบหมายให้ครูที่ปรึกษาทุกคนดำเนินงานเพศวิถีศึกษา โดยจัดครูที่ปรึกษาสองคนต่อนักเรียนหนึ่งห้อง และให้ดูแลนักเรียนในระบบเลขคี่และเลขคู่ ทางโรงเรียนได้ออกคำสั่งมอบหมายหน้าที่อย่างชัดเจน ซึ่งการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาถือเป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ของครูที่ปรึกษา ส่วนครูผู้สอนรายวิชาสุขศึกษาและรายวิชาแนะแนว จะเป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องเพศวิถีศึกษา โรงเรียนได้ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ให้เข้ารับการอบรมในโปรแกรมพัฒนาครูเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ โดยมีครูที่สนใจเข้ารับการอบรม ทั้งที่ผ่านการอบรมแล้ว และกำลังอยู่ในระหว่างการอบรม โรงเรียน ได้ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการพัฒนาตนเองในรูปแบบอื่นๆเพิ่มเติม เช่น เข้ารับการอบรมจากหน่วยงานราชการอื่นๆ อาทิ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปาง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง โรงพยาบาลลำปาง อันหนึ่ง โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยได้บริหารจัดการด้วยการจัดอบรมอย่างเป็นระบบ โดยการประสานงานและเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมาให้ความรู้แก่ครูและบุคลากรในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ และยังได้ส่งเสริมให้เข้ารับการอบรมแบบออนไลน์ในประเด็นต่างๆเพิ่มเติม เช่น จากกรมสุขภาพจิต ซึ่งมีเนื้อหาที่สามารถนำไปดูแลนักเรียนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม โรงเรียน มีการบริหารจัดการการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตให้แก่นักเรียนทุกคนทุกระดับชั้น โดยได้ให้ครูแต่ละรายวิชาบูรณาการเนื้อหาเพิ่มเติมในรายวิชาที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเฉพาะรายวิชาแนะแนวได้ใช้แผนการสอนขององค์การแพทย์ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และรายวิชาสุขศึกษา เนื้อหาในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จะถูกบรรจุอยู่ในภาคเรียนที่หนึ่งเป็นส่วนใหญ่ ก่อนที่จะเริ่มใช้แผนกิจกรรมการเรียนรู้จะต้องทำบันทึกข้อความถึงผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อขออนุมัติใช้แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ก่อนจะนำไปปฏิบัติจริง การนิเทศภายใน จากฝ่ายงานนิเทศการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย มีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาครูในโรงเรียนให้มีองค์ความรู้ที่ก้าวทันต่อความเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ สามารถใช้ทักษะในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีเจตคติที่ดีต่อการปฏิบัติหน้าที่ อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ สร้างความมั่นใจ ในการดำเนินงานแก่ครูในโรงเรียน ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและคุณภาพของนักเรียนตามมาตรฐานที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ดังนั้นการนิเทศภายในจึงสามารถบริหารจัดการได้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่องทั้งในภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สองในทุกรายวิชา อีกทั้งให้รายงานผลการนิเทศภายในทุกภาคเรียน โดยให้หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นผู้นิเทศการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ แก่ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ และคณะกรรมการนิเทศการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียน จะเป็นผู้นิเทศหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ภายใต้การบริหารจัดการของกลุ่มบริหารวิชาการ การรายงานผลการดำเนินงานเพศวิถีศึกษา เป็นส่วนหนึ่งของงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีคณะกรรมการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นผู้กำหนดนโยบาย วางแผนการรายงานผลการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวบรวมผลการดำเนินงานตามแผนที่กำหนด จัดทำรายงานและสรุปผลการช่วยเหลือนักเรียนตามแผนตลอดทั้งภาคเรียน เป็นขั้นตอนสืบเนื่องต่อจากการรายงานผลการดำเนินงานเพศวิถีศึกษา เมื่อได้ข้อมูลในการวางแผนพัฒนาการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาในสถานศึกษาแล้ว จะนำข้อมูลดังกล่าวมาดำเนินการสรุปเป็นรายงานการช่วยเหลือนักเรียนของแต่ละระดับชั้น และประเมินผลเพื่อตรวจสอบทบทวนและปรับปรุงระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมทั้งเสนอแนวคิดในการแก้ปัญหาต่อผู้เกี่ยวข้องเพื่อให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โรงเรียนมีการกำกับคุณภาพการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาในชั้นเรียน แต่ละชั้นเรียน โดยมีนโยบายให้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีทั้งการบรรยาย การสาธิต การทดลอง การแสดงละคร บทบาทสมมุติ เกม หรือคลิปวิดีโอ เป็นต้น เพื่อเป็นการจูงใจให้นักเรียนเกิดความสนใจที่จะเรียนรู้ อันจะส่งผลต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเป้าหมายที่วางไว้
สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์ที่แล้วครูให้พวกเราดูละครเรื่องทางเลือกทั้งสามตอนแล้วนะคะ แล้วก็ให้พวกเราทำใบงานส่งครู ทีนี้เรามาทบทวนในละครเรื่องทางเลือกก่อนนะคะ ตัวละครก็จะมีอยู่สี่ตัวละครที่เป็นตัวหลักด้วยกันนะคะ ก็จะมีออยนะคะ กุ้ง แหวว แล้วก็อุ่นใช่ไหมคะ แล้วผู้ชายก็จะมีทันกับเป้งใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ คู่แรกนะคะอ่าระหว่างกุ้งกับเป้งใช่ไหมคะ กุ้งกับเป้งอ่ามีเพศสัมพันธ์กันในวัยเรียน กุ้งและเป้งตัดสินใจที่จะทำแท้งนะคะ เป้งให้กุ้งเลือกนะคะ ทางเดียวก็คือให้ทำแท้งนะคะอ่าอีกคู่หนึ่งต่อไปก็คือ คู่ของพ่อเป้งอ่า เลิก กันกับกุ้งเรียบร้อยแล้วก็มาคบกันกับแหววใช่ไหมคะ คบกันกับแหววแหววก็เลือกที่จะใช้ ยาคุมกำเนิด แล้วพอกุ้งทักท้วงถึงเรื่องการติดโรค ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แหววก็เลยเปลี่ยนมาใช้ถุงยางอนามัยนะคะ อ่าต่อไป อุ่นใช่ไหมคะอุ่นบอกว่าเรื่องแบบนี้อุ่นจะ ยังไม่ยุ่งจนกว่าจะโตพอใช่ไหมคะในเรื่องความรักหรือการมีแฟนนะคะ อ่า คู่นี้ก็คือตัวเอกของเรื่องนะคะทันกับออยตอนนี้ก็มีทางเลือกอยู่สองเส้นทางด้วยกันเพราะตอนนี้กำลังท้องในวัยเรียน ใช่ไหมคะกำลังตัดสินใจว่า จะ ท้องต่อหรือทำแท้ง อันนี้ก็เป็นเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ยังอยู่หน่วยในหน่วยที่สองนะคะสัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนนะคะสำหรับในคาบนี้นะคะก็ยังอยู่หน่วยที่สองนะคะไว้เราเข้าใจเรื่องที่ห้าแล้วเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนครอบครัวและการคุมกำเนิดนะคะสำหรับงานเดี๋ยวครูจะแจ้งไปในไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าให้พวกเราแบ่งกลุ่มกันยังไงสำหรับรายละเอียดในการแบ่งกลุ่มและเราจะได้ในเนื้อหาอะไรนะคะ อันดับแรกเรามาทำความเข้าใจกับคำว่าการวางแผนครอบครัวก่อนนะคะการวางแผนครอบครัวก็คือการที่เรามีเป้าหมายหรือว่าตั้งเป้าหมายไว้นะคะเพื่อให้ครอบครัวของเรามีความพร้อมในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกคู่ครองอาชีพการแต่งงานที่อยู่อาศัยการมีบุตรแล้วก็การแบ่งช่วงระยะห่างของการมีบุตรนะคะการเป็นพ่อแม่ที่ดีเพื่อที่จะให้ลูกของเราเป็นคนดีนะคะแล้วก็จะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุข มีความพร้อมความเหมาะสมทางสังคมเศรษฐกิจทั้งตัวเราเองครอบครัวสังคมและประเทศชาตินะคะทีนี้ประโยชน์ของการวางแผนครอบครัวมีอะไรบ้างก็จะทำให้ คู่สมรสได้มีโอกาสปรับตัวเข้าหากันในระหว่างที่เรากำลังเริ่มแต่งงานกันนะคะหรือว่าเริ่มคบกันอยู่ให้เข้าใจกันได้ดีก่อนที่จะมีลูกนะคะ อย่างที่สองก็ช่วยทำให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ดีตามสมควรแก่ฐานะนะคะและสามารถให้การศึกษา ให้กับบุตรทุกคนนะคะถึงขั้นสูงสุดได้ ประโยชน์ข้อที่สามก็คือช่วยให้พ่อแม่เว้นระยะห่างในการมีบุตรหรือจำกัดขนาดของครอบครัวได้นะคะว่าเราต้องการมีบุตรกี่คนและระยะห่างของบุตรคนที่หนึ่งคนที่สองจะห่างกันกี่ปีนะคะและอย่างสุดท้ายช่วยทำให้ร่างกายของแม่ได้มีโอกาสได้พักฟื้นแล้วก็ทำให้แข็งแรงได้นะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องการคุมกำเนิด การคุมกำเนิดเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนครอบครัวนะคะ เป็นการป้องกันการปฏิสนธิด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้มีบุตรในระยะที่เรายังไม่ต้องการนะคะ ซึ่งจะมีการคุมกำเนิดอยู่สองแบบด้วยกัน อย่างแรกคือการคุมกำเนิดแบบถาวร หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือการทำหมันนั่นเองนะคะ อ่าทำหมันก็จะมีสองแบบ คือหมันหญิงและหมันชายนะคะ หมันชายก็คือพร้อมที่จะไปทำหมันก็สามารถไปได้เลย สำหรับหมันหญิงจะเรียกอยู่สองชื่อนะคะ อย่างแรกก็คือหมันเปียกนะคะ หมันเปียกหมายถึงอะไร หมันเปียกก็คือการที่เราคลอดลูกแล้วภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เราบอกให้หมอทำ อ่า ทำหมันให้เราเลย เขาเรียกว่าหมันเปียกนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าหมันปกตินะคะ หมันหญิงธรรมดานี่แหละค่ะ ก็คือมีลูกแล้วลูกโตแล้ว พอลูกโตแล้วก็วันนี้ว่างๆไม่รู้ทำอะไร ไปโรงพยาบาลให้หมอทำหมันให้นะคะ ทีนี้มาดูการคุมกำเนิดอีกแบบหนึ่งคือการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวค่ะ ซึ่งมีหลากหลายนะคะ หลากหลายวิธีด้วยกัน แต่ที่นิยมกันก็คือถุงยางอนามัยชายนะคะ ซึ่งจะมีหลากหลายแบบนะคะ ถุงยางมีทั้ง แบบ ผิวเรียบผิวขรุขระนะคะ รายละเอียดครูจะให้พวกเราทำงานส่งครูนะคะ ให้ไปศึกษาค้นคว้า มีขนาด ถุงยางอนามัยชายมีกี่ขนาดนะคะ ต่อไปถุงอนามัยหญิงค่ะ ถุงอนามัยหญิง หลายคนยังไม่เคยเห็นนะคะ สำหรับถุงอนามัยหญิงนะคะ เราก็จะต้องไปศึกษาค้นคว้ามาให้ครูนะคะ ว่าเขาใช้กันยังไงนะคะ ครูก็จะมีรูปมาให้ดู นะคะ อันนี้คือลักษณะของถุงอนามัยหญิงที่เวลาใส่แล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะต่อไป ยาคุมกำเนิดหรือว่ายาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นฝ่ายทาน ก็จะมีแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ด แล้วก็แบบ ยี่สิบแปด เม็ด มันต่างกันยังไงนะคะ แล้วเวลาลืมทานล่ะจะทำยังไง แล้วทานตอนไหนนะคะ อ่า ต่อไป ยาคุมฉุกเฉินนะคะ หนึ่งแผงมีแค่สองเม็ดเอง มีหลายยี่ห้อนะคะ แต่ละ แต่ละกล่อง แต่ละยี่ห้อก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อ่า กินตอนไหนนะคะ อ่า ส่วนมากเขาจะไม่นิยมให้เป็นใช้ในการคุมกำเนิดนะคะ เพราะว่า อ่า มันเป็นอันตราย อ้าว แล้วมีมาทำไมล่ะ มีมาเพื่อที่จะให้พวกเราใช้สำหรับกรณีที่เราคุมกำเนิดผิดพลาดนะคะ เช่นเราใช้ถุงยางอนามัยผู้ชายแล้ว ปรากฏว่าถุงยางแตก หรือว่า ลืมทานยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ หลายวันนะคะ เราก็ต้องใช้ยาคุมฉุกเฉินนะคะ สองเม็ดนะคะ อ่ะ ต่อไปแผ่นแปะคุมกำเนิดค่ะ ราคาค่อนข้างแพงนะคะ กำลังเป็นที่นิยม นะคะ แผ่นแปะคุมกำเนิดแปะตรงไหนได้บ้างนะคะ ก็แปะได้หลายที่นะคะ แปะตอนไหน นะคะ แปะตอนไหนและแปะได้กี่วัน ให้ศึกษาค้นคว้ามานะคะ เดี๋ยวครูจะบอกรายละเอียดในไลน์กลุ่มให้นะคะ ยาฝังใต้ผิวหนังค่ะ อ่า อันนี้คือที่จะฝังใต้ผิวหนังนะคะ ฝังยังไง ฝังแบบนี้นะคะ ฝังบริเวณไหนล่ะ บริเวณใต้ท้องแขนก็จะมีรอยนูนๆออกมานะคะ ยาฉีดคุมกำเนิด อ่า ก็จะมีหลายยี่ห้อนะคะ ยาฉีดคุมกำเนิดเนี่ย เราจะต้องให้โรงพยาบาลหรือพยาบาลเขาเป็นคนฉีดให้เรานะคะ เราจะซื้อมาฉีดเองไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นหมอหรือพยาบาลเป็นคนฉีดให้เราเท่านั้นนะคะ อ่า ต่อไปการนับระยะปลอดภัยหรือหน้าเจ็ดหลังเจ็ดนะคะ เรานับกันยังไง นับวันแรกของการเป็นประจำเดือน หรือนับวันที่ประจำเดือนหมดแล้ววันแรกนะคะ อันนี้ผิดพลาดกันเยอะเลยสำหรับวัยรุ่นทำให้เกิดท้องไม่พร้อม หรือท้องในวัยรุ่นเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเรานับไม่เป็นนะคะ ว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดคืออะไร เราก็จะต้องมาเรียนรู้กันนะคะสำหรับในคาบต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้พวกเราติดตาม งานกลุ่มที่ครูจะมอบหมายให้ในไลน์กลุ่มนะคะ
โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้การบริหารจัดการของกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน มีแผนการปฏิบัติงานที่ชัดเจน และโรงเรียนได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการประชุมวางแผนการปฏิบัติงาน โดยนำปัญหาที่ผ่านมาเสนอต่อผู้เข้าร่วมประชุม และพิจารณาหาแนวทางเพื่อแก้ไข จากนั้นนำประเด็นที่สรุปได้นำเสนอต่อครูในการประชุมประจำเดือน เพื่อแจ้งข้อมูลและแนวปฏิบัติ โดยปกติครูส่วนใหญ่จะเป็นครูที่ปรึกษาอยู่แล้ว โรงเรียนได้กำหนดครูที่ปรึกษาดูแลนักเรียนในอัตราส่วน หนึ่งต่อยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า คน ครูที่ปรึกษาจะรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยผ่านแบบประเมินตนเอง โดยนักเรียน ผู้ปกครองและครู เอส ดี คิว แบบประเมิน อี คิว บันทึกการเยี่ยมบ้าน ทะเบียนสะสม ประวัตินักเรียน และแบบรายงานผลการคัดกรอง ผลการคัดกรองนักเรียนจะแบ่งเป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา สำหรับกลุ่มปกติ จะมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ทักษะชีวิต โฮมรูม กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง พบครูที่ปรึกษา กิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมพัฒนาส่งเสริมวินัย และพฤติกรรมนักเรียน และกิจกรรมอื่นๆ อาทิ วันสำคัญทางศาสนา วันเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ประเพณีไทย เป็นต้น หากเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มมีปัญหา โรงเรียนก็จะจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันและช่วยเหลือนักเรียน ถ้านักเรียนสามารถพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น ก็จะเข้าสู่กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ทักษะชีวิตกับกลุ่มนักเรียนปกติต่อไป แต่ถ้านักเรียนไม่สามารถปรับตัวได้ จะมีการส่งต่อภายในให้กับงานแนะแนวของโรงเรียน หรือส่งต่อให้ภาคีเครือข่ายภายนอก ครูที่ปรึกษาทุกคนสามารถให้คำปรึกษาชี้แนะแก่นักเรียนได้ ไม่ว่านักเรียนจะเผชิญกับสถานการณ์ใดๆ รวมถึงสถานการณ์เรื่องเพศวิถีด้วยเช่นกัน โรงเรียนได้ให้ความสำคัญและส่งเสริมสนับสนุนให้ครูที่ปรึกษาเข้ารับการอบรมเพื่อนำความรู้มาดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ หรืออบรมแบบออนไลน์ เช่น การอบรมหลักสูตรการให้คำปรึกษาวัยรุ่นของกรมสุขภาพจิต สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ ในกรณีต่างๆ เช่น กรณีซึมเศร้า กรณีความรุนแรง กรณียาเสพติด กรณีติดเกมและคอมพิวเตอร์ กรณีเพศ ท้องในวัยรุ่น การปรึกษาครอบครัวที่มีลูกอยู่ในวัยรุ่น การปรึกษาแบบสร้างแรงจูงใจ การปรึกษาทางโทรศัพท์ ความรู้ที่ได้จากการอบรมสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการดูแลนักเรียนได้เป็นอย่างดี และงานแนะแนวจะจัดกิจกรรมให้คำปรึกษาแก่นักเรียนที่มีปัญหาเรื่องเพศ และมีกิจกรรมศิลปะเพื่อนักเรียนที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าเป็นต้น โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของปัญหานักเรียนในทุกๆด้าน โดยเฉพาะปัญหาครอบครัวและด้านเศรษฐกิจ จึงได้จัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน ไม่ว่าจะเป็นทุนที่ได้รับจัดสรรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือทุนจากบุคคลภายนอกที่ประสงค์จะมอบให้กับนักเรียนที่เรียนดี นักเรียนที่ยากจน เป็นต้น โดยเฉพาะนักเรียนยากจน ซึ่งได้ข้อมูลจากการสำรวจและเยี่ยมบ้านของครูที่ปรึกษา หากนักเรียนประสบปัญหาในลักษณะดังกล่าว อาจเดินทางผิดในเรื่องเพศได้ งานแนะแนวโรงเรียนจะเข้าช่วยเหลือทันที โรงเรียนได้ประสานงานกับผู้ปกครองนักเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจอันดี และการมีส่วนร่วมกับผู้ปกครอง เครือข่ายผู้ปกครอง สมาคมผู้ปกครอง ให้เข้าใจเรื่องเพศวิถี หรือการสื่อสารเพื่อการดูแลลูกหลานวัยรุ่น โรงเรียนจะมีการคัดเลือกเครือข่ายผู้ปกครองตั้งแต่ระดับห้องเรียนระดับชั้นและระดับโรงเรียนและจะนัดหมายเพื่อประชุมกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองระดับโรงเรียน สมาคมผู้ปกครองเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะในทุกๆเรื่องเมื่อได้มติในการประชุมแล้วก็จะสื่อสารไปยังเครือข่ายผู้ปกครองระดับชั้นจากนั้นจะส่งต่อถึงระดับห้องเรียนเพื่อแจ้งให้ทราบและถือปฏิบัติเป็นแนวเดียวกัน โรงเรียนจะแจ้งครูในที่ประชุมประจำเดือนเพื่อให้ครูทุกคนได้ทราบและถือปฏิบัติเช่นเดียวกันและการเยี่ยมบ้านนักเรียนได้สร้างความเข้าใจอันดีและสื่อสารกันได้อย่างชัดเจน โรงเรียนมีภาคีเครือข่ายสหวิชาชีพที่ต้องติดต่อสื่อสารประสานงานและร่วมมือกันเพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนเช่นพระภิกษุที่ได้มาเป็นอาจารย์สอนในรายวิชาพุทธศาสนาตำรวจโรงเรียนซึ่งอยู่ในโครงการตำรวจประสานโรงเรียนกรมตำรวจได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งนายเพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลือและจะมีการประชุมพบปะทุกภาคเรียน อีกทั้งยังมาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรบุคลากรทางการแพทย์เช่นจิตแพทย์ แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับอนามัยวัยรุ่น โรคซึมเศร้า ยาเสพติดเป็นต้น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ส่งวิทยากรมาจัดอบรมเกี่ยวกับปัญหาวัยรุ่นในทุกๆด้าน กลุ่มเพื่อนเพื่อเด็กและเยาวชนจังหวัดลำปางมาเป็นวิทยากรเรื่องปัญหาวัยรุ่น บ้านพักเด็กและเยาวชนจังหวัดลำปางมาเป็นวิทยากรด้านกฎหมายต่างๆสำหรับเด็กและครอบครัว โรงพยาบาลเขลางนครรามมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อต่างๆ เจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งมาให้ความรู้เกี่ยวกับการสอบใบขับขี่เป็นต้น โรงเรียนได้สร้างการมีส่วนร่วมของนักเรียนในเรื่องเพศวิถีศึกษา โดยมีแกนนำเยาวชนด้านเพศวิถีศึกษา นักเรียนชุมนุมพยาบาลเป็นแกนนำ จะมีการอบรมเพื่อพัฒนาและให้ความรู้แก่แกนนำเยาวชนด้านเพศวิถีศึกษาเป็นประจำทุกปี จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ โรงเรียนมีกิจกรรมชุมชนนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา โดยครูงานแนะแนวเป็นผู้ดูแล นักเรียนจะได้รับการอบรมในทุกๆเรื่อง ในการให้คำปรึกษาแก่เพื่อนที่มีปัญหา รวมถึงเรื่องเพศวิถีศึกษาด้วย เมื่อได้รับการอบรมจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิแล้ว จะนำความรู้ที่ได้รับมาขยายผลให้แก่นักเรียน ตัวแทนของแต่ละห้องเรียน โดยมีเนื้อหาในการอบรมเพศวิถีศึกษา หก ด้าน พัฒนาการของมนุษย์ สัมพันธภาพ ทักษะส่วนบุคคล พฤติกรรมทางเพศ สุขภาพทางเพศ สังคม และวัฒนธรรม โรงเรียนได้ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมรณรงค์ในเรื่องเพศวิถีศึกษา โดยจัดสรรงบประมาณในการดำเนินโครงการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับนักเรียนในคาบคุณธรรม จริยธรรม หรือคาบประชุมประจำสัปดาห์ของทุกระดับชั้น เช่น การเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมาให้ความรู้เกี่ยวกับเพศวิถีศึกษา กลุ่มบริหารกิจการนักเรียนได้จัดกิจกรรมตอบปัญหาเพศศึกษา จัดกิจกรรมแฟลชม็อบ กิจกรรมวันวาเลนไทน์ กิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาสุขศึกษาและรายวิชาแนะแนว เป็นต้น